สรุปข่าวเชื่อแมนยูโกประจำวันที่ 3 ตุลาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นนี้ขอเสนอ เทนฮากชี้ผีขาดความเชื่อทำแพ้เรือขาดนะ โดยทางเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูบอกว่าลูกทีมของตนเองนั้นขาดความเชื่อ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผีแดงแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเละเทะไปถึง 3-6 ในครั้งนี้ ซึ่งนายใหญ่ชาวดัตช์ได้กล่าวนะว่ามันค่อนข้างจะง่ายเลยนะ มันเป็นการขาดความเชื่อมั่น เมื่อคุณไม่มีความเชื่อในสนาม คุณก็จะไม่สามารถเอาชนะได้ มันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในครั้งนี้ เพราะขาดวินัยในการทำตามกฎ และคุณก็ถูกทุบ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้สำหรับผมแล้วมันน่าแปลกใจนัก เราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะ เราไม่กล้าจะผ่านบอล และแม้จะมีพื้นที่ให้เล่นมากมายก็ตามที แต่เรานั้นก็ไม่กล้ามากพอ เครดิตทั้งหมดต้องยกให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับทางซิตี้เลย ฟอร์มของเรามันไม่ดีเอง มันเกี่ยวกับความเชื่อแบบส่วนตัว และก็แบบทีมเท่านั้นตั้งแต่นาทีแรกผมรู้สึกได้เลยว่าช่วงพักครึ่งนั้น เราเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมากมาย และเราก็เปลี่ยนทัศนคติ เราได้เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แตกต่างกันออกไปในช่วงครึ่งหลัง และเราก็ทำประตูได้ เราสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายในบางครั้ง ในการครองบอลเรากล้าหาญมากยิ่งขึ้น เราเข้าไปในแดนของฝ่ายคู่แข่ง และเราก็ทำได้3ประตูในครั้งนี้ ในตอนนี้ผมไม่สามารถจะคิดแง่บวกได้เลยนะ เราทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง เราเองก็ผิดหวังกับตนเอง และเราก็ผิดหวังอย่างมากเลยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับ เอริคเซ่นรับผีทำได้แค่โทษตนเองเท่านั้น โดยงานนี้ทางคริสเตียนเอริคเซ่นกองกลางของทางแมนยูออกมายอมรับนะว่าทีมของตนเองนั้นทำได้เพียงแค่โทษตนเอง หลังลงเล่นกันด้วยฟอร์มห่วยแตกจนออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึง 3-6 โดยผีแดงเสียประตูตั้งแต่หัววันนะฮะจากการยิงของฟิลโฟเดนในช่วงนาทีที่ 8 และจากนั้น 30 นาทีต่อมา และก็ 37 นาทีต่อมา ก็ถูกเรือใบสีฟ้าทิ้งห่างไปเป็น 3 ประตู จากทางเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ก่อนที่ช่วงท้ายในครึ่งแรกแมนยูจะโดนเพิ่มอีกจากทางโฟเดนคนเดิม ในครึ่งหลังทีมของเอริกเทนฮากกระเตื้องขึ้นยิงตีไข่แตกได้จากทางแอนโทนีนาทีที่ 56 ทว่าก็มาโดนฮาแลนด์และก็โฟเดนยิงให้กับเจ้าถิ่นขยับไกลที่สกอร์ 6-1 ซึ่งเป็นแฮตทริกของทั้งคู่กันอีกด้วย แต่นาทีที่ 84 นะฮะ อองโตนี่มาซิยานก็มงให้กับทางทีมเยือนไล่ขึ้นมาก่อนที่นาทีสุดท้ายจะเรียกจุดโทษได้ และก็เป็นหัวหอกฝรั่งเศสคนเดิมที่สังหารไม่พลาดในครั้งนี้มันหนักหน่วงมากเลยนะ ทุกคนรู้สึกนะว่ามันเป็นวันที่แย่เป็นอย่างมาก เรานั้นเริ่มต้นกันอย่างห่วยแตก พวกเขามีโอกาสโดยตรงตั้งแต่ช่วงเขี่ยบอลแรกเลยก็ว่าได้ เราทำได้เพียงแค่โทษตนเองเท่านั้น เราขาดความมั่นใจไปเล็กน้อยในการสร้างเกมจากด้านหลัง และเราก็ปล่อยให้พวกเขาอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งของพวกเขาเอง สิ่งหลักๆที่เราต้องโฟกัสจากเกมนี้ก็คือตัวของเราเองมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรานั้นต้องเปลี่ยนแปลง และหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องทำให้ดีขึ้น วันนี้มันห่างไกลกับคำว่ายอมรับได้ ห่างไกลจากสิ่งที่เรานั้นควรจะทำในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ฟังเราดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ บอลคนละชั้นกันเลยนะฮาแลนด์เทพยังไงก็ต้องคารวะ 5 ประเด็นเด็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกขยี้แมนยูแบบว่าเหนื่อยจับเลยทีเดียว โดยงานนี้นะผมต้องยอมรับตามตรงนะว่ายังสู้กันไม่ได้จริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางแมนยูซึ่งเกมล่าสุดที่ ATR Stadium เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้าถล่มแหลกผีแดงได้ตามเคยโดยจากสกอร์ที่ขาดลอย 6-3 มันฟ้องให้เห็นนะว่าเมืองแมนเชสเตอร์นั้นยังเป็นสีฟ้าและก็มีอยู่ 5 ประเด็นที่สมควรจะพูดมีดังต่อไปนี้เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกันเทนฮากก็ไม่รอดนะ โดยในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูได้สัมผัสกับเกมนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายจากทางอาแจ็กมารับงานในพรีเมียร์ลีกหลังคุมทีมออกสตาร์ทด้วยความปราชัยใน 2 เกมแรกเทนฮากก็แก้ตัวได้ดีและก็ทำให้สาวกเรดอาร์มี่กระทุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้นกับการพาทีมพิชิตทั้งลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลแต่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์หนีไม่พ้นต้องประสบกับความพ่ายแพ้ในเกมดาร์บี้แมตช์นัดแรกของเขาเช่นเดียวกับคนที่อยู่ตำแหน่งกองหน้านี้นะฮะทั้ง 5 รายไม่ว่าจะเป็นเดวิดมอยหลุยส์ฟันเกาโชเซ่โมรินโญ่โอเร่กอนชาและก็ราฟรังนิกซึ่งคุมทีมลงเล่นกับทางเรือใบสีฟ้านัดแรกด้วยความพ่ายแพ้เช่นเดียวกันอันหมายความว่าทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคือนายใหญ่ผีแดงคนสุดท้ายที่พาทีมบู๊กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมแรกของเขาและก็สามารถกำชัยได้ในช่วงเดือนมีนาคมปี 1987 ต่อมาข้อที่ 2 ฮาแลนด์เทพยังไงก็ต้องหลีกทางให้นะโดยทีนี้ไม่พูดถึงหมอนี่คงไม่ได้เลยจริงๆสำหรับทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทำให้แฟนบอลเรือใบสีฟ้าลืมกาเบรียลเซซุสไปได้สนิทใจเนื่องจากดาวยิงร่างยักษ์อันตรายในทุกฝีก้าวจริงๆนะถึงขนาดนี้ซึ่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล่นกันไปได้เพียงแค่ 8 เกมฮาแลนด์ก็เขย่าขวัญบรรดากองหลังด้วยการพังประตูไปแล้ว 14 ลูกและหากรวมทุกรายการก็เป็น 17 ลูกจากทั้งหมด 11 นัดเท่านั้นยังไม่พออดีตกองหน้าทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังเป็นนักเตะคนแรกที่ซัดแฮตทริกในเกมเหย้าให้กับทางพรีเมียร์ลีกใน 3 นัดติดต่อกันอีกด้วยคือชนะพาวเรตไป 4-2 ชนะฟอเรสต์ไป 6-0 และก็3แฮตทริกของเขาในเวลาแค่ 8 เกมก็มากกว่าสตาร์อย่างทางคริสเตียโน โรนัลโดเจมี่วาร์ดี้และก็แฟรงค์แลมพาร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันฟิลโฟเดนก็กระทุ้งแฮตทริกแรกของเขากับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จในเกมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 6-3 ซึ่งทำให้เขาและก็ฮาแลนด์เนี่ยเป็นคนพลทีมเรือใบสีฟ้ารายที่ 3 ที่กดแฮตทริกใส่ทีมร่วมเมืองได้ต่อจากทางฟรานซิสลีในช่วงเดือนธันวาคมในปี 1970 และก็โฮเรชบานในเดือนตุลาคมปี 1921 ต่อการทำแฮตทริกได้ 2 เกมในคนเดียวของฮาแลนด์คนนี้และก็โฟเดนนั้นเป็นที่เชื่อกันนะว่าทั้งคู่นั้นคือคู่ที่ 3 ที่ยิงได้คนละ 3 ตุงในเกมพรีเมียร์ลีกต่อจากเกมที่อาร์เซนอลยำใหญ่ทางเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2003 ซึ่งเจแมนเพนเดนกับทางโบรแบร์ปีบรัชซัดแฮตทริกได้เช่นเดียวกับทางเกมที่เลสเตอร์บุกไปอัดเซาท์แฮมป์ตันไปถึง 9-0 เมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 ต่อมาข้อที่ 3 แง่ดีของแมนยู โดยในความพ่ายแพ้ที่ยับเยินอย่างน้อยแมนยูของเรานั้นก็พอจะมองถึงในแง่ดีกันบ้างเช่นเดียวกันโดยประการแรกหลังโดนสอยไปถึง4ประตูในครึ่งแรกแมนยูกลับมาเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลังแม้เจ้าบ้านจะพลาดนะฮะหรือว่าเผาเกมไปบ้างก็ตามทีเนื่องจากทีมของเทนฮากยิงประตูได้3ลูกขณะที่ทีมของเป๊ปกาเดราเองก็เช็คบินเพิ่มเติมได้อีก2ลูกซึ่งถือว่าผู้มาเยือนชนะในช่วง45นาทีหลังประกอบกับสถิติต่างๆของเกมก็ชี้ไปในทิศทางที่แบบนั้นเนื่องจากครึ่งแรกแมนยูเนี่ยเป็นรองชนิดที่เทียบกันไม่ได้เลยทั้งเปอร์เซ็นต์การครองบอล 62.38% และโอกาสการทำประตู 15-3 โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า 7-2 อย่างไรก็ตามหลังจบ 90 นาทีตัวเลขต่างๆของทีมเยือนกระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยยืนยันชัดเจนได้เลยว่าผีแดงนั้นแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ดียิ่งขึ้นโดยมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทั้งหมด 54.46% โอกาสทำประตูรวมทั้งเกม 22.12% และก็ส่งบอลเข้ากรอบนะฮะ 10-8 นอกจากนี้อย่าลืมนะว่าแอนโทนีปีกซัมบ้าซึ่งสอยตาข่ายได้ในเกมในประเดิมสนามของเขากับอาร์เซนอลยิงประตูให้แมนยูในลีกได้2นัดติดต่อกันแม้ว่าฟอร์มในเกมล่าสุดจะไม่ค่อยได้น่าประทับใจอะไรก็ตามทีขณะเดียวกันนี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับทางผีแดงมากที่สุดเลยก็ว่าได้แต่เป็นข่าวร้ายสำหรับทางคริสเตียโน โรนัลโดเพิ่มขึ้นไปอีกครั้งเมื่อทางออนโทนี่มาซิยานหายเจ็บกลับมาลงเล่นเป็นตัวสำรองได้แล้วแถมหัวหอกเฟรนช์แมนเนี่ยยังตะบันประตูได้ถึง2ลูกอีกต่างหาก จะมาข้อที่ 4 รอลุ้นปฏิกิริยาของโรนัลโดนะเป็นอันว่างานนี้โรนัลโดนั้นได้เพิ่มสถิติในการลบหล่นนะฮะเป็นตัวสำรอง 5 นัดติดต่อกันในลีกซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ศูนย์หน้านามกระเตื้องต้องประสบกับสภาพแบบนี้นับตั้งแต่ปี 2003 ซึ่งเขาคนนี้ยังค้าแข้งอยู่กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนทีมในบ้านเกิดของเขาโดยขณะเดียวกันในเกมบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้โรนัลโดนั้นไม่ถูกส่งลงสนามอีกเลยซึ่งเทนฮากเองก็อธิบายกันนะว่าต้องการแสดงความเคารพต่อดาวยิงวัย 37 ปีรายนี้เพื่อจะไม่ให้มีมลทินเนื่องจากผีแดงตกเป็นรองเรือใบสีฟ้าหลายขุมถึงขนาดนี้ CR7 เองก็ถล่มประตูในทุกรายการไปแล้วมากถึง 699 ลูกแบ่งเป็น 497 ลูกในเกมลีกและก็ยิงได้ 4 ประตูบวกกับ 2 ใบแดงจาก 12 นัดที่ได้ต่อกรกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามหลังถูกมองข้ามไม่ได้ลงเล่นที่ เอทีอาร์ สเตเดียมจึงเป็นเรื่องน่าสนใจว่าหัวหอกคนดังกล่าวนี้จะก่อเรื่องหรือว่าแสดงปฏิกิริยาในทางลบเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่านะว่าจะไม่เป็นการขาดซ้อมโดยอ้างเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นหรืออะไรทำนองนั้นซึ่งเจ้าตัวนั้นมักจะสร้างเรื่องฉาวเสมอในหลายครั้งที่ไม่ได้รับในสิ่งที่ตนเองต้องการและสุดท้ายข้อที่ 5 นะฮะโอกาสที่ฟอร์มทีมใหม่ของผีแดงจากที่แพ้กับทางไบรตันและก็เบรนท์ฟอร์ดเทนฮากแสดงให้เห็นแล้วนะว่าเขาคนนี้สามารถหล่อหลอมแมนยูให้เข้าที่เข้าทางได้ถึงขนาดมีชัยเหนือลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลกระทั่งในเกมบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มันฟ้องเห็นนะว่าผีแดงนั้นยังไม่ดีพอถึงขนาดมีลุ้นความสำเร็จในลีกเนื่องจากมีทีมร่วมเมืองเป็นกระดูกขวางคอชิ้นใหญ่แม้ว่าทางเทนฮากจะเลือกใช้งานทีมชุดเดิมจากเกมลีกนัดล่าสุดที่เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดสยบอาร์เซนอลไป 3-1 ก็ตามที ฉะนั้นแล้วด้วยสกอร์ขาดลอย 6-3 ที่เอติฮัดสเตเดียมอาจจะส่งผลให้กุนซือแมนยูฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่อีกรอบหลังจากเป็นที่เชื่อกันนะว่าเขาควานหาทีมที่ใช่ได้อย่างลงตัวจนทำให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นตามลำดับในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงประเด็นร้อนหลังเกมของทางแมนยูของเราที่ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วและก็ไม่สามารถเอาชนะไปได้นะฮะแต่ก็ยังมีสกอร์ในครั้งนี้ 6-3 ถือว่าก็สู้ขาดใจเหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ